สวัสดีครับผม วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องหุ้นเบื้องต้นกับช่อง Madoo Koko Channel ด้วยกันนะครับผม มาเริ่มกันเลยครับ วิธีการเล่นหุ้นนะครับ มีอยู่ สอง แบบด้วยกันคือ หนึ่ง การซื้อหุ้นด้วยตนเอง สอง การซื้อหุ้นผ่านกองทุนรวม วิธีการเปิดพอร์ตหุ้นนะครับกับโบรกเกอร์ต้องเตรียมอะไรบ้างครับ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชน สอง ทะเบียนบ้าน สาม สมุดบัญชีธนาคาร จากนั้นก็สามารถเล่นหุ้นได้แล้วครับผม วิธีการเปิดบัญชีก็มีด้วยกันอยู่ สาม บัญชีด้วยกันนะครับผม หนึ่ง บัญชีแบบ Cash Balance นะครับ คือสามารถซื้อหุ้นได้เท่ากับวงเงินที่เรามีอยู่ในบัญชีนั้นๆนะครับ อันนี้ผมแนะนำเลยครับว่ามือใหม่ต้องเปิดบัญชีนี้ อันที่สอง การเปิดบัญชีแบบ Cash Account นะครับผม คือบัญชีเงินสด สามารถชำระเงินหลังจากที่ซื้อหุ้นไปแล้ว สอง วันทำการครับ อันที่สาม คือเปิดบัญชีแบบ Credit Balance นะครับ คือเป็นการกู้ยืมเงินกับโบรกเกอร์มาลงทุนก่อน อันนี้ไม่แนะนำสำหรับมือใหม่นะครับผม การเล่นหุ้นมีอยู่ด้วยกัน สาม ประเภทนะครับ ประเภทที่หนึ่ง เขาเรียกว่าเทรดเดอร์นะครับ คือนักเก็งกำไรหุ้นระยะสั้น ประเภทที่สอง Value Investor นะครับ หรือ วี ไอ ครับ เป็นการถือหุ้นระยะยาวนะครับ จะให้ผลตอบแทนสูง แต่ในระยะสั้นจะไม่ค่อยได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ครับ พวกนี้จะถือหุ้นตัวเดียวเป็นระยะเวลายาวนาน ห้าถึงสิบ ปีครับผม ประเภทที่สาม Passive Investment คือการออมหุ้นแบบ ดี ซี เอ ครับ เป็นการทยอยซื้อหุ้นด้วยจำนวนเงินเท่าๆกันประมาณ เก้าถึงสิบ หุ้นครับ เพื่อกระจายความเสี่ยง และเพื่อให้ได้ผลตอบแทนตามค่าเฉลี่ยของตลาดหุ้นประมาณ แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ เช่น อี ที เอฟ Index Fund แล้วก็กองทุนรวมเป็นต้นครับ และเหมาะสำหรับคนที่มีเวลาเล่นหุ้นครับ ต้องประเภทนี้เลยครับ แบบที่สาม สรุปการเล่นหุ้นแค่รู้วิธีการลงทุน ในหุ้นและหมั่นออมอย่างสม่ำเสมอ ก็สามารถลงทุนให้ได้กำไรแล้วครับผม สุดท้ายนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Madoo Koko Channel ด้วยนะครับผม หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับ สวัสดีครับ